โหจะจำได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดูลองดู
การ
เฮ้ย
เป็นไรเหรออืม
เฮ้ย วันนี้จะเสียงดังไหมเนี่ย
ลูกผู้ชาย
อันนี้ตัวจริงมาแสดงแล้ว
ต้องนี้สักครั้งหนึ่ง
จริงๆก็ตื่นเต้นนะเนี่ย จำความไม่ค่อยได้เลย
นี่อ่า สเต็ปแรก
ถอดเสื้อผ้าน้องออกเลยค่ะ
นะครับ
เอาเลยด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ
ฝึบ ฝึบ
อืมถอดเสื้อผ้าออกเลย
ฝึบ ฝึบ
อืม
ไม่เป็นไรลูก เต็มเหนียวเลยลูก
เอาเลย ถ้าร้องก่อนแบบนี้ยังไงก็ร้อง
<laughs> ลองตลอดทางที่อาบนะ
เย็นเย็นเย็นอ่ะ
แล้วถุงมือออกไหม
เอาออกได้เลยค่ะออกหมดเลยถอดเลย
<laughs> ขอข้างนี้มั่งแต่พี่ขอข้างนี้หน่อยครับ
เช็มแชมพูล้าง
พี่จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
แค่แกะผ้าห่อตัวก็ลองแล้วอะ
อืม โอเคอ่านี่เราเว้นแพมเพิร์สไว้ก่อนเนาะอ่าเอาออกวิธีเพื่อเราไม่ยกคอเขาเราจะเคลื่อนไหวเขาในแนวราบนะคะแบบนี้มาทั้งตัวมาอย่างนี้ ปึ๊บกลับไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ออกมาอ่า
อืม
โอเคอ่ะคุณพ่อยกน้องขึ้นก่อนอุ้มน้องขึ้นก่อน
โอเคครับ
อ่ะ ห่อตัวบนผ้าผืนนี้ค่ะ
ขอตัวนะครับ
อ่า
คุณป้าครับ
ห่อแน่นนะห่อแน่นนะ ห่อแน่นเลย
คุณป้าครับ แบบพี่ตื่นเต้นนะครับเนี่ย
แน่นๆเลยครับ
ข้างล่าง
ไม่เป็นไรลูก แน่นๆนะลูกนะ อะไรวะเดี๋ยว
ไม่ถ้าไม่แน่นก็จะเอามือเอาขาช่วย
เฮ้
โอเค
เรียบร้อย
อ่าอุ้มมือซ้าย
มือซ้าย
มือปิดหู
เอาแล้วนะ
อ่ามือปิดหูก่อนโอเค
นี่ติดหูลูกแล้วนะครับ
อ่าหนีบรักแร้
อ๋ออยู่ข้างรักแร้ซ้าย
โอเค อ่า
อ่ะ
โอเคไปที่อาบน้ำเลยครับ
สระผม ล้างหน้าก่อน
ล้างหน้า อ่าบิดหมากล้างหน้า อ่า
พี่ล้างจริงนะ
ค่อยๆเบาๆครับ
ล้างจริงๆนะครับ เออรู้แล้ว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 
อ่าเนี่ยมีคราบอะไรเกาะอยู่คุณพ่อเช็ดออกได้เลยตรงข้างปากจมูกนี้ค่ะ เช็ดให้สะอาดเลย
นี่ไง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  อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะเออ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 
อืม ไหนไหน โอเค
เออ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 
อ่าเสร็จแล้วเอาน้ำใส่ผมได้เลยค่ะใช้ผ้าก็ได้ใช้มือก็ได้เอาที่คุณพ่อถนัด
เออ
ลองดู หลายๆวิธี เอาให้เปียกเลยคุณพ่อ
โอเคงั้นมือเลยแล้วกันลูก
ใช่
กระปิ๊ก
แบบนี้มาเลย
จับมือก่อนนะ เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อืมอย่างนี้คุณพ่อทำแบบนี้ อ่าใช่
ได้แล้วได้แล้วเอามือลูกหลุดมาแล้วลูก
อ่าอ่าเห็นไหมถ้าเราห่อไม่แน่นจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรคุณพ่อสระผมเลย อืมอ่ะกดใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ โอ้โห อัลฟา
โอ้
ลูก
อ่ะกดค่ะ โอเค
อ่ะ เอ้ยลูก ลูกเอ้ย อ่า เออรู้แล้วรู้แล้วนี่ไงนี่ไงรัวๆเลยลูก
โอเค
อ่า เอี่ยมละเอี่ยมละ
อ่า
ไปเลยนะ
ล้างเลยค่ะ อ่า
ช่วงเลยเหรอลูก ช่วงเลยลูก ปปีเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
มาปีเร็ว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 
อ่ารัวละรัวละ เอี่ยมไหมเนี่ยลูก
อ่า
โห
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ดิ้นใช้ได้นะลูก
ใช่เนี่ยถึงบอกคุณพ่อว่าต้องห่อให้แน่น
จำไว้นะต้องห่อแน่นๆ
โอเคอ่ะสะอาดหรือยังอ่ะฝั่งนี้นิดนึงครับ
นี่คือผลของการห่อไม่แน่นนะคะ
อืม
พลังอัลฟาเยอะมาก
โอ้ย
โอเค อ่า
อ่ามาเช็ด
หายลื่นยังคะหายลื่นยังหายลื่นแล้วมาเลย
เช็ดหัว
อ่าวางค่ะ โอเควางแล้วใช้ผ้าเช็ดเลยป๊าป๊าใช้ปลาทั้งสองข้างเลยได้เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูก
อ่าอันนี้ซับเบาๆได้เลยนะคะคุณพ่อถูเบาๆแบบนี้ได้เลยเบาๆนะ
อ๋อ เออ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 
ป้าเบาๆหน่อยเดี๋ยวผมร่วง
เออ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  ก็ไม่รู้ว่าแรงหรือเบาแต่ก็พยายามเบานะลูกนะ เออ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  เออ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  แห้งยังเนี่ย
อ่า
แห้งไหม
ขอดูหน่อยนะอ่าพอได้อยู่ค่ะส่วนข้างหลังไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวโดนน้ำอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีนึง
โอเค
อ่าเดี๋ยวดูหน่อยนะดูหน่อยนะ
ห่อตัวใหม่อ่ะ
โอเคโอเค
อื
อ่าป๊าถอด
ถอดผ้าอ้อม
ถอดลูก
อ้อมอ่าเช็คเพิ่มก่อน นี่
เออรู้แล้ว
อ่า
หนักกว่าเดิม
ก่อน
อะไรนะแกะ
เปิดหมดแล้ว
แกะค่ะถอดออกเลยไม่มีถอดออกเลย ถอดทิ้งได้เลย โอเค อ่าม้วนนี้โอเค ใช่
อันนี้ไม่ต้องแล้วนี่
อ่านี่ห่อตัว
ลง
ห่อตัวห่อตัวแน่นๆ
เบา
ใช่
อ๋อ
ใช่อ่ะเอาใหม่
แน่นอันนี้ไม่ต้องแน่นเนาะ
ๆเอาใหม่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 
ไม่เป็นไร โอเค
หนูโป๊อยู่อะ
ป้าครับ ผมพี่บอกเลยว่า
นิดนึง
ตอนเนี้ย เพราะว่าตื่นเต้น เกือบทำอะไรไม่ เดี๋ยวนะ เออเออเออ
เอาไปขึ้นก่อนปะ
ไม่เป็นไร
ไม่ ไม่เป็นไร
ไม่ต้องถอดแล้วอ่ะเหน็บไว้ก่อน เหน็บไว้ก่อน อ่ะคุณพ่อใช้มือมือซ้ายก่อน อ่าล็อกคอนะคะ
ไป
โอเคไป อ่า หมุนทางนี้ อ่าใช่
ลงเลยนะ
ลงเลยไม่ระวังขาด้วยโอเคปล่อยมือนั้นเลยค่อยๆเอาน้ำใส่ตัวเขาเลยให้เปียกก่อนเบาๆนะ นี่ เราจะเริ่มปรับอุณหภูมิ จะอุ่นหน่อย อ่าผ้าเปียกแล้วถอดผ้าออกเลยแกะออก อ่า อ่า อ่ากดสบู่เลยค่ะ
สบายมากอันฟ้าครับนี่เลย
อ่าพอกเลย
อ่า เดี๋ยวนะตัวก่อนนะ
ใช่ค่ะ อ่า ฟอกจักรแล้โอ้โห
วิลืมใส่ baby oil อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะผิวน้องยังไม่แห้งมากไม่ใส่ก็ได้
ผมไม่ใส่แล้ว เออเอออ่าอ่า
เสียงดังไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลย
แล้วเราก็ล้างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะล้างเลย
ล้างล้างมือยัง
ล้างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันฟ้าครับ เอาสุดเบียร์เลยลูกเออแบบนี้ก็เครียดนะเนี่ย
โอเค
ต่อไปมือนะ
อ่า
มือนะ มือสำคัญต้อง
ล้างปุ๊บแช่น้ำ
ล้างปุ๊บแช่น้ำ
เอาลงเลย อ่าดีที่สุดครับ
เออโอ้ยกำแน่นเลยลูกเฮ้ย แบกก่อน เออ
อ่าไม่เป็นไรค่อยๆจุ่มอ่า
อ่ะ อ่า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 
อ่าอีกข้างเลยครับ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ไหนนะจะเอามือใส่ปากให้ได้เลย อ่าอย่าหลุดนะโอเคป๊าป๊าจุ่มน้ำเลย
จุ่มเลย
อ่าค่อยๆโอเค โอเคอ่าอาบด้านหลังได้เลยค่ะ
เอาแล้วนะสำคัญนะฟ้านะเรียบซ้อน
อุ้ยขอโทษนะคะ
โอ้ยแบบนี้ไม่ได้ถอดไอ้นี่
อืม อ่า โทษนะอืบโอเค
เอาเอาแขนอีกข้างพาดเออ
อ่า อ่าค่อยๆใช่ เราคุณพ่อระวังศีรษะน้องฝั่งนั้นด้วยนะ
เอา
มานับ
โอเค อ่าฟอกเกลียวให้ทั่วเลยนะคะท่านี้จะชอบหน่อย
พอไม่หงาย
ใช่
ล้างตูด
ล้างตูดล้างไข่ด้วยนะคะฟอกๆเลย
อืม
ฟอกข้างนี้ อ่าล้างคอให้สะอาดเลยนะคุณพ่อให้หายลื่นเลย เนี่ยจังหวะนี้ถ้าสมมติว่าตอนเราสระผมแล้วตรงเนี้ยมันไม่โดนนะคะจะใช้ตอนจังหวะนี้ก็ได้แต่คุณพ่อสระโดนหมดละไม่เป็นไร
อืม โอ้
หายลื่นยังคะหายลื่นแล้วสับไปข้างหน้าท่าเดิมเลย
เอาแล้วครับ
คอโอเค ใช่คุณพ่อหันโอเคล้างข้างหน้าอีกทีนึง ตามซอกด้วยนะป๊าป๊าซอกคอด้วยนะคะโอเค อ่าถูไข่ให้ทีนึง
นะ
ถูไข่ให้ทีนึง โอเค อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เออ
เออ
วาง
โอ
วางปุ๊บ้รีบห่อไว้ก่อนเนี่ยจะหนาวแล้ว
โอ
พอขึ้นจากน้ำอุ่นขึ้นมาจะหนาวเขาจะหนาวเพราะฉะนั้นเอาวางปุ๊บห่มไว้ก่อน
้ย อืม
พอห่มเสร็จแล้วค่อยๆซับคราวนี้เวลาซับตัวน้องเราจะไม่ถูเหมือนผมละเราจะค่อยๆกดนะคะตามซอกเนี่ย
อืม
ก็ค่อยๆกดแต่ต้องห่อไว้ก่อนคุมปุ๊บไว้ก่อนแล้วค่อยๆกด
อืม
อ่ะ ดีขึ้นยัง ดีขึ้นยังไหนดูคอซิดูคอเอานะคะค่อยๆซับด้วย อ่า โอเค อ่ะใส่เพิ่มใส่เพิ่มกันฉี่ไว้ก่อน ไม่ต้องแน่นมากอ่ะป๊าป๊าใส่เพิ่มเลยใช่อันนี้ค่ะอันนี้แหละ อันนี้ออก ใช่ อ่ากางออกจับขาน้องยกขึ้น โอเค อันนี้ขึ้นมา อันนี้ใส่หลวมๆไว้ก่อนแปะไว้ก่อนยังไม่ต้องอะไรเยอะแค่นี้ไม่ต้องซับก็ได้ค่ะ เอาขึ้นมาแล้วก็อันนี้แปะไว้ก่อน กันฉี่เฉยๆเพราะเราต้องเช็ดสะดือและเช็ดกระสือด้วย
อ๋อ
อ่ะแปะได้เลยไม่เป็นไร อ่ะใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวหนาว อ่า เดี๋ยวเสื้อใส่ถุงมือให้ก่อน
เฮ้ยใส่ไงวะเนี่ย
อ่า อ่าอย่างนี้นะคะ
พลิกหลัง
ถ้าเราจะใช้วิธีการพลิกตะแคงเนาะข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้แบบนี้ หมุนแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป อย่างนี้ อ่ะตะแคงแล้วเอานี้ปัดมาด้านหลัง แบบนี้ อ่ะป๊าป๊าตะแคงกลับ ไม่ต้องยกตะแคงในแนวราบอ่าแล้วดึง โอเค ถ้าเราจะยกคือเราต้องเอาคอเขาเลยแต่ถ้าให้เขาเคลื่อนไหวในแนวราบนี้มันจะปลอดภัย
อืม
อืมต้องไปทั้งตัวทั้งคอ
อืม
มันจะเร็วด้วย
แล้วก็ใส่เลยนะ
ใส่ได้เลย อ่ะ
โอ้โห
ตอนถอดเหมือนกันค่ะ
ใช่เว้ย
ถอดทีละแขนแล้วตวัดมาแล้วก็ตะแคง
โอ้โห
อืม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอเค
กลับมาที่เดิมเหรอ
อ่า โอเค อ่า อ่าดึงแล้วอ่ะสายแรกมันจะอยู่ในแขน
โอ้โห
<laughs> สายนี้กับสายนี้ค่ะคุณพ่อ
โอ้โห
เอาเลย ผูกชิดเลย
ถูกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเสื้อ oversize
ครับผม ปปีรัวๆแล้วครับเนี่ย ครับ
<laughs>
แล้วก็อันนี้เหรอ
อ่า
ร้องจนไม่มีน้ำตา
<laughs>
ใจเย็นลูก
ที่ร้องเมื่อเช้านี่คือไม่ได้อยากอาบน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าอยากอาบเป็นคนแรกซะอีก เราไปจองคิวอาบน้ำกันเดี๋ยวป้าร้อง
พอพออาบน้ำปุ๊บร้องจ้า
โอเค
เพราะว่าโรซ่าชอบ
อ่า
โอเค ไหน โอเค เรียบร้อยใส่ถุงมือครับ
ครับผม
งานถุงมือป๊าป๊าทำแบบนี้
จับจับมือแน่นเลย
แล้วก็เกี่ยว
อ่าได้แล้วลูกอีกข้างหนึ่งลูก เออโอเค I'm okay I'm okay เออเออ
อ่าโอเค ใส่เสื้อไว้รอแล้วนะ ต่อไปเราจะทำความสะอาดนะคะ
อ่าครับ
อ่า เรียงเลย ตาหูจมูกปาก
ตาหูจมูกปาก
เนาะโอเคใช่ ตาเราจะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเช็ด เวลาเช็ดให้ป๊าจับสำลีมาสองก้อนพร้อมกันแบบนี้
อืม
ครับ
บีบให้มานะคะ
โอ้โห
อืม
แล้วก็จับออกห้ามโดนด้านในที่จะสัมผัสตาน้องอ่ะ
ครับ
สองก้อนนี้เลย อ่า
อื
ใช่
ฉีกออก
ใช่มาทำแบบนี้ เวลาเช็ดเช็ดทีเดียวจากหัวตาไปหางตาปืดปืดแบบนี้จะไม่ย้อนไปมาเผื่อบางทีขี้ตาออกไปแล้วเราไม่เห็น เช็ดกลับมันจะเข้ามาอีกถ้าไม่สะอาดใช้ก้อนใหม่
อืม
ครับ
อ่าแบบนี้จะเช็ดพร้อมกันแบบนี้หรือว่าแบบนี้ไว้ก่อนแล้วแบบนี้ ทิ้ง ทิ้ง
โอเค
อ่า
ขอ ป้าครับเอิด เอิด
โอเค ต่อไปใบหู
เอิด หู
ใช้เป็น cotton bud
หูทำอะไรอ่ะ
เช็ดได้เลยเช็ดในใบหูแต่ไม่แหย่ในรูหูแค่นั้น
ซับซับใช่ไหม
ใช่ค่ะ เช็ดขีดซับแบบ ได้เลยคุณพ่อ แล้วก็ด้านหลังอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เลย
โอ้โหลูก
แบบนี้ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะเผื่อบางทีตอนเราอาบน้ำอ่ะ
อืม
ตอนสระผมอาจจะมีหยดน้ำเข้าไปค้างอยู่อย่างนี้ค่ะ
ค้าง
แต่เราจะแค่ไม่แหย่เข้าไปในรู
โอเค
อ่า แล้วก็ด้านหลังด้วย
ชอบให้เช็ดหูเหรอ
มันแค่
ทั้งสองข้างนะคะ
ชอบให้เช็ดหู
โอเค อ่ะพอละอีกข้างหนึ่ง
เออเออเออนี่ไงชอบเช็ดหูเนี่ยเช็ดให้แล้ว
เหมือนไอคิวไอถู
อ๋อชอบให้เล่นหูอ่ะลูกอ๋อ
โอเคครับ
ตาหูจมูก
จมูก โอเค จมูกจะใช้เป็นตัวเล็กนี้ชุบน้ำนิดหน่อย น้ำต้มสุกนิดเดียว เวลาเช็ดไม่แหย่เข้าไปลึกมาก เอาแค่หมุนๆตื้นๆพอแต่ถ้าเห็นว่ามีน้ำมูกเหนียวๆเป็นตัวหนอนนะคะ
อืม อืม
ถ้ามันอยู่ไม่ลึกมากก็ใช้ตัวนี้หมุนออกมา แต่ถ้ามันอยู่ลึกมากรอให้เขาไอจามออกมาตื้นๆก่อนแล้วค่อยตัวนี้หมุน ไม่พยายามแหย่เข้าไป
อืม
แล้วเวลาเช็ดต้องพลิกหัวด้วยไม่ให้เขาหันเข้าหันปุ๊บบางทีมัน จังหวะเนาะ
อืม
อืม
แค่นี้ แค่นี้อ่า อ่ะกลับด้านป๊าป๊า อ่ะกลับอีกด้านหนึ่ง <laughs> โอเคครับ ตาหูจมูกปากต่อไปเป็น
ปาก
อืม
ปาก ปากก็จะใช้เป็นผ้าอ้อมสะอาดเนาะ ถ้าแนะนำของเด็กเบบีก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าที่เป็นออร์แกนิกนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นผ้าอ้อมสะอาดแบบนี้หรือถ้าชัวร์เป็นผ้าก๊อซ
อือฮึ
อ่าผ้าผ้าก๊อซมันจะโอเค
ที่เขาขายกัน
ใช่ค่ะ ผ้าก๊อซนั่นแหละหรือว่าจะเป็นไม้พันสำลีแบบนี้ก็ได้ตุ้มใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
อืม
ตุ้มแล้วก็ชุบน้ำต้มสุกแล้วก็เช็ด
อือฮึ
อ่า ลิ้น เหมือนการแปรงฟันนะคะทำความสะอาดปากหลังอาบน้ำแล้วก็หรือว่า
อัดเจย
อ่าก่อนทานนมอย่างเงี้ย ถ้าคุณแม่เห็นว่าอุ้ยมันมีคราบนมเกาะคราบนมเดิมเกาะอยู่แม่ก็เช็ดก่อนแล้วค่อยทานนมก็ได้
อืม
ไม่ต้องปล่อยนะคะ ในระหว่างมื้อระหว่างวันถ้าเห็นก็คือเช็ดได้เลยเนาะ อันนี้เราจะใช้เป็นผ้าอ้อมสะอาดพันนิ้วชี้ นิ้วที่เล็กที่สุดแต่ควรเป็นนิ้วชี้แหละเพราะมัน control ได้
ครับ
อ่ะก็ชุบน้ำต้มสุกที่น้ำหน่อยอ่ะวิธีการเช็ดอ่ะให้ดู
อ่าลูกหู
อ่าหงายมือเข้ามาตรงนี้ดูดไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
เช็ดอ่ะกระพุ้งแก้มนะอย่างนี้
โอ้โห
อ่านิดนึงอ่ะ กวาดลิ้นอย่างนี้ค่ะกวาดแบบเนี้ย
อ่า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 
อย่างเงี้ยเขาดูดไม่เป็นไร กวาดเช็ดแบบเนี้ยค่ะปืด
ครับ
กวาดที่ใต้ลิ้นด้วยใช่ไหมคะ
ปืด อ่ะแค่บนลิ้น
บน บนลิ้น
บนลิ้น
อ่าแล้วก็
กับ
กระพุ้งแก้มใช่
แก้ม ข้างใน
นิดนึง
อืม
แล้วก็มาเหงือกตรงนี้นิดนึงก็ได้
เหงือก
อืมแค่แบบนี้ค่ะกวาดแล้วก็ข้างๆข้างๆ
อืม อืม
โอ
อ่าแล้วก็
อืม
้
ปื๊ดนิดนึงอ่าป๊าป๊า อ่ะ โอเค ไม่ต้องใหญ่มาก อ่ะ โอเค เรียบร้อย แต่ป๊าป๊าอาจจะใหญ่หน่อย โอเค
อันป้าครับ
แปรงฟันก่อนแปรงฟันก่อน
ลิ้น
ความสะอาดใช่ เข้าไปเลยเช็ดลงมาปืดหนึ่ง
อ่า
อ่าเขาดูดใช่ไหมแล้วก็ไปแก้ม
โดด
อ่าเบาๆค่ะ
เออ แล้วก็อีกข้างนะลูกนะ แม่งดูโหดว่ะ ไปไม่ถึงอ่ะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
ไม่ยอมอีกข้างไม่ยอม
ครับ
เอาเน้นลิ้นเน้นลิ้นคุณแม่
ป้าลิ้นลง ลิ้นลง เออมันดูโอ้ลูกอ๋อตอนดูดหมามีอย่างนี้เหรอโอ้ปะปีเข้าใจหมามีแล้ว โอ้หนูดูดอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นะครับ ต้องดูดทั้งดูดทั้งกัดครับโอเคครับ
ตาหูจมูกปาก
มาต่อไปสะดือสะดือจะเป็นที่เดียวที่ใช้แอลกอฮอล์จำแค่นั้นทุกสิ่งอย่างจะใช้เป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหมดเลยนะคะ
เครียดเลย
โอเคสะดือนี่ไม่ต้องตกใจนะถ้าเขาจะร้องมากเป็นพิเศษเพราะว่าแอลกอฮอล์
เย็น
เย็น
มันเย็นเย็นกว่าน้ำนอนกรีดแน่นอนขนาดน้ำมันนั้นยังระเบิดระเบ้อโอเค
ครับ
เตรียมร้องอีกแล้ว
สะดือที่เราจะต้องทำอันเล็กไว้เพราะว่าต่อไปสะดือน้องเขาจะเริ่มแห้งแล้วพอมันแห้งมันอาจจะปุ๊บลงไปแล้วมันจะเซาะตามโคนไม่ได้ถ้าเราใช้ก้อนแบบนี้อาจจะต้องใช้ cotton bud เล็กๆช่วยเซาะนะคะวิธีการเช็ดอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้อันใหญ่แบบนี้โอเค
อืม
จับเช็ดบนตัวสะดือเลยนะคะเช็ดวน นี้ มันก็วนโคนนั่นแหละ
กดแรงไหมอ่ะมัน
ไม่ต้องแรงค่ะเช็ดปกติหมุนวนนะจะไม่ย้อนซ้ำไปมา
ครับ
ก็กลับด้านหน่อยเช็ดขึ้นอย่างนี้ รอบๆอะค่ะ
อืม
ตรงตัวสะดือ
อือหือ
อย่างนี้อ่าไม่สะอาดก็ใช้อีกก้อนได้
วนหนึ่งวน
แล้วคราวนี้
เช็ค
ใช่ตะกี้เราวนแล้วล่ะแต่ว่าถ้าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยข้างในมันจะไม่ได้ใช่ตามร่องใช้อันนี้หมุนวนเป็นวงกลมเซาะ
ร่อง
แบบนี้เลย
เออเออเย็น
อันนี้เขารู้สึกเย็น
ใช่
อื
เนี่ยเอาเป็นคราบๆอย่างเงี้ยออกเลยนะคะ
อืม
เช็ดได้บ่อยเลยนะคะ คุณแม่ไม่ใช่เฉพาะหลังอาบน้ำนะ เช้ากลางวันเย็นหลังเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดได้เลยเมื่อไหร่ที่เห็นว่าแฉะก็คือเช็ดได้เลย ตรงเนี้ยยิ่งแห้งยิ่งดี
แฉะมันเกิดจากอะไรคะระหว่างวัน
อ่าสะดือมันเน่า อ่าเราจะแบบนี่แหละ
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้แคร์นี่แหละ อืมแอลกอฮอล์เช็ดเลยหรือว่าถ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วเห็นว่ามันแฉะอย่างเงี้ยหรือเขาฉี่โดนเช็ดเลย
อืม อ๋อ
อืมอ่าป๊าป๊า
เอ๊ะเห็นบางโรงพยาบาลเขาให้เหยาะเมตาดีนด้วยอะค่ะ
ไม่ค่ะไม่ควรใช่ไม่เป็นไรเช็ดได้เลย
ไม่นะคะ
เอาละครับ เช็ดลูกเช็ด เช็ดลูกเช็ด โอ้แบบปิ๊บ
อืมออกให้สะอาด โอเค
เช็ดแล้วก็เช็ดตัว สะดือด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้วยขา
ถ้าถ้าสมมติว่าก้อนเนี้ยมันเลอะแล้วก็คือเปลี่ยนก้อนได้เลยนะคะเผื่อต่อไปมันจะมีคราบน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ยิ่งตอนมันแห้งอะค่ะ
อืม อืม
พี่ขอดูใจหน่อยนะลูก
ตอนมันใกล้จะหมดมันจะเหมือนแผลตกสะเก็ด มันจะเบลอเบลอเค็มๆอืม
อืม อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งวะคะ
โดยประมาณค่ะหนึ่งถึงสองอาทิตย์ปาเซาะ
อัน
อืม
เลยนะเซาะเลย เซาะบนเนื้อเลยหมุนวนเลยค่ะ ใช่ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะ กลัวติดเชื้อดีกว่า โอเคครับ เสร็จแล้ว โอเค เช็ดเช็ดเช็ดตาหูจมูกปากสะดือต่อไปจุจู อ่ะเดี๋ยวจุจู อ่าจุจูของน้องจะใช้เป็นสำลีชุบน้ำต้มสุกหรือจะเป็นผ้ากระดาษเปียกอันนี้ก็ได้นะคะมาเช็ดอ่ะ ป๊าจับตรงนี้ รูดลงให้ตึง ประมาณนึง พอรูดลงเสร็จปุ๊บห้ามปล่อยนะพลิกไว้ก่อนเดี๋ยวเจ็บ เพราะมันจะได้รูดหลายที ถ้าสังเกตเห็นว่าจะมีคราบขาวๆที่เขาเรียกว่าขี้เปียกอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นฮอร์โมนจากคุณแม่ ถ้าเป็นน้องผู้หญิงก็จะเป็นหมากขาวในลักษณะนั้นน้องผู้ชายจะเป็นแบบนี้ก็เช็ดออกได้เลยเบาๆหนักออกแล้ว เสร็จปุ๊บ คืนให้ด้วย อ่า
อืม
แล้วก็จะใช้อีกอันนึง ปึ๊บ ไข่ นี่มากลับด้านเช็ด แค่นี้ เสร็จ อ่ะป๊าป๊า
อืม
ลองเลย
เปียก
ใช่ค่ะ อ่าถ้าจะเช็ดในจุจู่ก่อนจับพลิกอ่ะอันนี้จะช่วยจับอ่ะ ลดลง ใช่ ตึงไว้ก่อนนะป๊าป๊าอย่าเพิ่งปล่อยนะ เดี๋ยวตะกี้เช็ดออกให้หมดแล้ว อ่า รูดขึ้น โอเค อ่ะพับอีกด้านหนึ่งก็ได้ค่ะป๊าป๊าแล้วก็เช็ดค่ะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอแล้วพอ โอเค
เออ
ทิ้งก่อนแล้วก็ใส่แพมเพิร์สไปปกติเลยคราวนี้
ป้าครับ ไหนนะเริ่มพับใช่ไหมครับ
จับไม้ไม้พับลงก่อนค่ะเอานี้ออก โทษนะคะนิดนึงนะคะ กางออกก่อน
อ๋อ
อ่าพับลง
ต้องอันนี้ล็อกไว้พับก่อนนะ
ค่ะ อ่าไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
พับลงหนึ่งสอง พับให้มีสีส้มก็ได้อ่าประมาณนั้นโอเค แปะเลย
อยู่ไหนอ่ะ
แปะไว้ก่อนนั่นนะคะนั่นแหละใช่
นี่เหรอ
อืม
แปะเลย อ่ามาฝั่งนี้
ต้องตรงๆนะอัลฟาครับ ตรงๆนะครับอัลฟาครับ เห็นไหม
อ่ามาดูซิป๊าป๊าเทสดูหลวมไปไหมหลวมไปมาก
หลวมมาก
ด้วย
เอาข้างนี้ข้างนี้จะไม่ทำ
อืม
อัลฟาครับ หลวมไปไหม
อ่าไหนนะ
อีกฝั่งหนึ่งมั้ง
อ่าหลวมหน่อยนึงเอาฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้อันนี้มันฝั่งกัน
อื ม
แกะออกก่อน ป๊าป๊าเอานี้ขึ้นมาแบบนี้
ออกมาดึงประมาณ
ค่ะ ใต้สะดือนิดเดียว โอเค
แม่
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยอาจัดเสื้อให้เรียบร้อย โอเคครับเสร็จแล้วอ่ะมาป๊าป๊าห่อตัวอ่ะเดี๋ยวโทษนะนี่ป๊าป๊า เอามัดชิดเลย เพราะว่าเสื้อเขาตัวใหญ่มาก อ่ามา ป๊าป๊าเตรียมผ้าห่อตัว
เป็นเดิมป่ะครับหรือเปลี่ยนผืน
แบบนี้ ใช่
อ๋อ
โอเค หักมุม ข้างมือ ยังไง ใครทำใครทำอัลฟา
สูงไปสูงไปสูงไป ประมาณนี้
อุ้มปุ๊บเงียบเลย
อืมคือประมาณ คือประมาณนี้ค่ะ อ่ะ
มาประมาณลาย
ใช่ค่ะ มันตรงนี้บนตัว
โดนเก็บแล้วลูก
เอาสวยนะคราวนี้เอาสวย เก็บชายผ้า โอเค อ่ะเงียบละ เงียบเลย
แล้วก็ไปขึ้น
ที่เกิดอะไรขึ้น
หน่อยนึง
เอาป๊าป๊าดึงตรงนี้ให้ตึงก่อนอ่าแล้วก็ป๊าป๊าไม่ต้องยกตรงโน้นตะแคงตรงนี้
เอาแค่
ใช่ อืม อ่า
เออ
จับตัวนี้ให้สวยหน่อย ลูก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะ
อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ หวีผมครับ
เอาหวียังไงอ่ะหวี
มีแล้วแต่เลย ตามใจชอบ
อยากได้ทรงไหนเอาเลย
ใช่ป๊าป๊าอยากได้ตรงไหน
อ่าช่วงนี้ช่วงกะลานะกำลังฮิตนะลูกนะ
เอาหล่อๆอ่ะ
อ่าทำนี่เหรอลูก
หน้าตาไม่พอใจ เด็กไม่ชอบอาบน้ำ
อ๋อ เออมีทรงลากไซอ่าด้านหลังลากไซ
<laughs> เรียบร้อยแค่นี้ค่ะ
มี
โอเคไหมป๊าป๊า
ต้องไปดูวิดีโออีกทีนึงแต่บอกเลยว่าตื่นตื่นเต้นแล้วมือสั่นใจสั่นเหงื่อแตก
<laughs> อันนี้อ่ะลืม ลืมไป อันนี้บีเพนเทนเอาไว้ทาก้นแดง อ่า เผื่อต่อไปน้องตูดแดง
แพ้ผ้าอ้อมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อาจจะแบบแช่นอนแช่ฉี่แช่อื้อนานไปหน่อยแล้วลืมเปลี่ยน ตอนอาบน้ำก็นี่แหละบีบ
อืม
แล้วก็ใส่นี้ก็ป้ายตูดตรงแดงๆเลย แล้วก็ใส่เพิดปกติ
ตูดข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะตูด
ไม่ใช่ในในในรูก้น
ไม่
อ่ะ
ตูดเนื้อผิวธรรมดา
ที่เป็นผื่นแดง
อ๋อ
ใช
แล้วไอ้พวกขาหนีบข้อพับต้อง
่ ที่จริงมันจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้อง
อ๋อ
อืมถ้าถ้าผิวเขายังสวยไม่แนะนำให้ใช้ใดๆทั้งสิ้น
โอเค
แต่ถ้ามันเริ่มมีแดงมานิดหน่อย แต้มเลย แต้มธรรมดาแหละคุณแม่บีบแล้วก็ใส่
อืม
cotton bud แล้วก็แต้ม บางๆแล้วก็ใส่เพื่อได้ปกติเลยแต่แน่นอนเขาไม่เป็นไรก็เลยยังไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
อืม
ใช้ แต่จะเตรียมไว้ทุกครั้งค่ะ เมื่อไหร่ที่เห็นเอ๊ะมันแดง
อ่ะใช่ เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วอ่า
อืม
แค่นี้
อ่า เอ้ย
เรียบร้อย